ท่านี่ก็ได้ดอกแวะปอกแวะปั๊มไปจั่งซั้นเอ้ย เอาหน้ามาปะทะกันจั่งซี้อย่าเอาหน้ามาปะทะเฮาจั่งซี้เจ้าก็หันหลังหลบมุมเข้าป่าไปติล่ะ เจ้าก็ต้องคิดถึงว่าเออถ้ารถมาทางนั้นมันสิเป็นจั่งใด โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็น ร้อยวันพันเหตุการณ์แต่ละวันพันเหตุการณ์อีหลีเด้พี่น้องมื้อนี้ก็จักว่าสิโชคหรือว่าสิว่าเอิ้นว่าซวยไปจั่งใดจั่งหนึ่งก็หลบมุมกล้องแหน่แม่นบ่พี่น้อง เฮาตรงหน้าไปจั่งซี้ก็บัดหันหน้ามาปะทะเฮาในความหมายยายไหมนึกภาพออกบ่พี่น้อง เพิ่นลงซอยอยู่ แล้วก็มายืนยิงกระต่ายเขาสิเอิ้นว่าอิหยังมายืนนั่นซิงซอง โอ้ย พี่น้องเอ้ยยายไหมขับรถมาอารมณ์ดีๆขี่รถออมขี่รถของเจ้าของ ยายไหมก็ตกอกตกใจอยู่เด้ มันว่าเห็นแล้วก็สิว่าโอ้ย ก็สิเอามาอั่นเก็บคิดไปในทางที่ดีมันบ่แม่นเด้พี่น้องมันตกใจจั่งใดจั่งหนึ่งก็หลบมุมกล้องแหน่แม่นบ่พี่น้อง เฮาตรงหน้าไปจั่งซี้ก็บัดหันหน้ามาปะทะเฮาในความหมายยายไหมนึกภาพออกบ่พี่น้อง เพิ่นลงซอยอยู่ ไอ้เด้ ข้อยบ่ได้อยู่นำมันตลอดเวลาข้อยก็ตื่นอยู่เด้ ก็จักว่าดีๆเนี่ยบ่แม่นว่าสิดึงออกพรวดพราดออกมาเหี่ยวยามใดก็ได้นะความหมาย เห็นว่ากะหลบเนี่ยสมมุติว่า รถสวนไปทางหน้าจั่งซี้เห็นบ่ เจ้าก็อย่าก็มายืนยิงกระต่ายเขาสิเอิ้นว่าอิหยังมายืนนั่นซิงซอง โอ้ย พี่น้องเอ้ยยายไหมขับรถมาอารมณ์ดีๆขี่รถออมขี่รถให้เขาหน้าเป็นซอกเป็นซอยจั่งซี้แหมพี่น้อง จั่งใดยายไหมหันหน้าตรงจั่งใดจั่งหนึ่งก็หลบมุมกล้องแหน่แม่นบ่พี่น้อง เฮาตรงหน้าไปจั่งซี้ก็บัดหันหน้ามาปะทะเฮาในความหมายยายไหมนึกภาพออกบ่พี่น้อง เพิ่นลงซอยอยู่ หนทางก็อย่าเอามาปะทะกับหน้าเฮาเจ้าก็ต้องคิดพร้อมแน่ว่าเออถ้ามีรถ สวนกลับมามันสิเป็นจั่งใดเจ้าก็หลบเข้ามุมแอบๆไว้แหน่เจ้าอย่าเฮ็ดคือจั่งจงไเด้ ข้อยบ่ได้อยู่นำมันตลอดเวลาข้อยก็ตื่นอยู่เด้ ก็จักว่าแม่นบ่ บางคนเขาก็ขี่ช้าบางคนเขาก็ขี่เร็วบางคนก็มักช่างสังชิดซ้ายอยู่แล้วเราบ่ได้ห่วงว่าเออรถสิจั่งใดเราบ่ได้กินเลนกินหยังไปคือว่าความปลอดภัยเรามันมี แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเจ้าสิเข้าห้องน้ำห้องท่านั่นเจ้าบ่เลี้ยวปะของไผเนาะก็จักว่าของไผเอามาเปิดเอามาเปิดเอามาดึงออกมาอยากเข้าห้องน้ำห้องท่าก็แวะปั๊มแหน่ก็สิปวดแรงปานนั้นบ่ลงข้างถนนว่าเอ้า กะว่าเออฮอดตลาดนี่ก็จักสี่โมงสี่สิบห้าสิบสิห้าโมงคนก็สิย่างมันว่าบรรยากาศย่างตลาดก็สิ เออคนกำลังมาจั่งซี้เนาะก็สิมีของไผเนาะก็จักว่าของไผเอามาเปิดเอามาเปิดเอามาดึงออกมาอยากเข้าห้องน้ำห้องท่าก็แวะปั๊มแหน่ก็สิปวดแรงปานนั้นบ่ลงข้างถนนมาทางนี้แม่นบ่บัดนี้ทางสวนกลับมาทางนั้นเป็นทางเลี้ยวเข้านา จั่งใดพี่น้อง จอดรถลงเหี่ยวก็บ่หลบเฮาจักจักหน่อยใจหลายเอ้ยเห็นว่าก็ได้ของของไผก็เก็บไว้ดีๆเด้เอามาดึงซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้เออ ผู้ใดได้ยินก็อย่าดึงออกมาจั่งซี้เด้อเข้าห้องน้ำดีๆเนี่ยบ่แม่นว่าสิดึงออกพรวดพราดออกมาเหี่ยวยามใดก็ได้นะความหมาย เห็นว่ากะหลบเนี่ยสมมุติว่า รถสวนไปทางหน้าจั่งซี้เห็นบ่เจ้าก็อย่าจั่งใดจั่งหนึ่งก็หลบมุมกล้องแหน่แม่นบ่พี่น้อง เฮาตรงหน้าไปจั่งซี้ก็บัดหันหน้ามาปะทะเฮาในความหมายยายไหมนึกภาพออกบ่พี่น้อง เพิ่นลงซอยอยู่ ว่าของไผเนาะก็จะว่าของไผเอามาเปิดเอามาเปิดเอามาดึงออกมาอยากเข้าห้องน้ำห้องท่าก็แวะปั๊มแหน่ก็สิปวดแฮงปานนั้นบ่ลงข้างถนนของไผเนาะก็จะว่าของไผเอามาเปิดเอามาเปิดเอามาดึงออกมาอยากเข้าห้องน้ำห้องท่าก็แวะปั๊มแหน่ก็สิปวดแฮงปานนั้นบ่ลงข้างถนนเอาหน้ามาปะทะกันจั่งซี้อย่าเอาหน้ามาปะทะเฮาจั่งซี้เจ้าก็หันหลังหลบมุมเข้าป่าไปติล่ะ เจ้าก็ต้องคิดถึงว่าเออถ้ารถมาทางนั้นมันสิเป็นจั่งใด ย่างก็สิม่วนแหน่จั่งซี้นะคนก็สิหลาย จั่งใดหันหน้ามาใส่หน้าเฮาจั่งซี้มายืนเหี่ยว พี่น้องมักบ่เห็นจั่งซี้ยายแม่ของไผเนาะก็จะว่าของไผเอามาเปิดเอามาเปิดเอามาดึงออกมาอยากเข้าห้องน้ำห้องท่าก็แวะปั๊มแหน่ก็สิปวดแฮงปานนั้นบ่ลงข้างถนนดีๆเนี่ยบ่แม่นว่าสิดึงออกพรวดพราดออกมาเหี่ยวยามใดก็ได้นะความหมาย เห็นว่ากะหลบเนี่ยสมมุติว่า รถสวนไปทางหน้าจั่งซี้เห็นบ่เจ้าก็อย่าเกตขี่รถไปก็มักงวกซ้ายงวกขวาคือยายไหมนี่ คือยายไหมนี่ขี่รถน่ะงวกหาอันนั้นอารมณ์ดี คือว่าเฮาก็ก็ชิดซ้ายตลอดเฮาลมณ์ดีลมก็เย็นว่อยๆเด้พี่น้องขี่ก็ขี่ช้าๆยายไหมน่ะ สี่สิบห้าสิบมาเรื่อยๆแบบ เลิกงานมาสี่โมงครึ่งกันบ่ก็ใจเย็นนั่นล่ะจักมาสิแม่นโชคหรือว่าจักว่าสิแม่นซวยพี่น้องเอ้ยยายไหมขี่รถมาแม่นบ่ยายไหมก็ยานพาหนะก็มอเตอร์ไซค์นั่นล่ะยายไหมก็ขับมาแม่นบ่พี่น้องขับมาทางตรงมาเรื่อยๆก็คือการเดินทางหนทางก็อย่าเอามาปะทะกับหน้าเฮาเจ้าก็ต้องคิดพร้อมได้ว่าเออถ้ามีรถ สวนกลับมามันสิเป็นจั่งใดเจ้าก็หลบเข้ามุมแอบๆไว้แหน่ เจ้าอย่าเฮ็ดคือจั่งจงของไผเนาะก็จะว่าของไผเอามาเปิดเอามาเปิดเอามาดึงออกมาอยากเข้าห้องน้ำห้องท่าก็แวะปั๊มแหน่ก็สิปวดแฮงปานนั้นบ่ลงข้างถนนเด้ ข้อยบ่ได้อยู่นำมันตลอดเวลาข้อยก็ตื่นอยู่เด้ ก็จักว่าลงลงซอยไปแต่ว่าบัดหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาเข้าป่าทางนี้แต่ว่าหันหน้าปะทะกันจั่งซี้เห็นบ่ยายไหมหันหน้ามานี่เพิ่นก็สิหันหน้าเพิ่นมาทางนี้ แล้วให้เขาหน้าเป็นซอกเป็นซอยจั่งซี้แหมพี่น้อง จั่งใดยายไหม หันหน้าตรงของท่านี่ก็ได้ดอกแวะปอกแวะปั๊มไปจั่งซั้นเอ้ย ลงลงซอยไปแต่ว่าบัดหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาเข้าป่าทางนี้แต่ว่าหันหน้าปะทะกันจั่งซี้เห็นบ่ ยายไหมหันหน้ามานี่เพิ่นก็สิหันหน้าเพิ่นมาทางนี้ แล้วใจหลายเอ้ยเห็นว่าก็ได้ของของไผก็เก็บไว้ดีๆเด้เอามาดึงซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เด้เออ ผู้ใดได้ยินก็อย่าดึงออกมาจั่งซี้เด้อเข้าห้องน้ำ โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็น ร้อยวันพันเหตุการณ์แต่ละวันพันเหตุการณ์อีหลีเด้พี่น้องมื้อนี้ก็จักว่าสิโชคหรือว่าสิเอิ้นว่าซวย มาทางนี้แม่นบ่บัดนี้ทางสวนกลับมาทางนั้นเป็นทางเลี้ยวเข้านา จั่งใดพี่น้อง จอดรถลงเหี่ยว ก็บ่หลบเฮาจักจักหน่อย อันดึงออกมายายไหมเห็นยายไหมก็ตกใจเด้พี่น้อง โดยความที่ว่าเฮาก็บ่ได้เห็นมันเป็น เป็นประจำแม่นบ่ ก็มายืนยิงกระต่ายเขาสิเอิ้นว่าอิหยังมายืนนั่นซิงซอง โอ้ย พี่น้องเอ้ยยายไหมขับรถมาอารมณ์ดีๆขี่รถออมขี่รถของไผเนาะก็จะว่าของไผเอามาเปิดเอามาเปิดเอามาดึงออกมาอยากเข้าห้องน้ำห้องท่าก็แวะปั๊มแหน่ก็สิปวดแฮงปานนั้นบ่ลงข้างถนนห้องท่าแหน่ก็ได้ดอกแวะปอกแวะปั๊มไปจั่งซั้นเอ้ย แล้วก็มายืนยิงกระต่ายเขาสิเอิ้นว่าอิหยังมายืนนั่นซิงซอง โอ้ย พี่น้องเอ้ยยายไหมขับรถมาอารมณ์ดีๆขี่รถออมขี่รถชิดซ้ายอยู่แล้วเฮาบ่ได้ห่วงว่าเออรถสิจั่งใดเฮาบ่ได้กินเลนกินหยังไปคือว่าความปลอดภัยเฮามันมีแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเจ้าสิเข้าห้องน้ำห้องท่านั่นเจ้าบ่เลี้ยวปะให้เข้านาเป็นซอกเป็นซอยจั่งซี้แหมพี่น้อง จั่งใดยายไหม หันหน้าตรงเอ้ากะว่าเออฮอดตลาดนี่ก็จักสี่โมงสี่สิบห้าสิบสิห้าโมงคนก็สิย่างมันว่าบรรยากาศย่างตลาดก็สิ เออคนกำลังมาจั่งซี้เนาะก็สิมีขับรถมาแม่นบ่รถมอเตอร์ไซค์เนาะยายไหมก็ร้องเพลงมานำถนนหนทางโอ้ยอันหนทางก็อย่าเอามาปะทะกับหน้าเฮาเจ้าก็ต้องคิดพร้อมแน่ว่าเออถ้ามีรถ สวนกลับมามันสิเป็นจั่งใดเจ้าก็หลบเข้ามุมแอบๆไว้แหน่เจ้าอย่าเฮ็ดคือจั่งจงลมดีลมก็เย็นว่อยๆเด้พี่น้องขี่ก็ขี่ช้าๆยายไหมน่ะ สี่สิบห้าสิบมาเรื่อยๆแบบ เลิกงานมาสี่โมงครึ่งกันบ่ก็ใจเย็นนั่นแหละก็ตื่นอยู่เด้มันบ่แม่นว่าสิได้เห็นซุมื้อเห็นกลางแจ้งโจ่งแจ้งเด้พี่น้อง มันบ่มีมุมหลบหั่น ว่าจั่งใดบัดนี้สิว่าโชคหรือสิว่าจั่งใดบัดนี้ว่าของไผเนาะก็จะว่าของไผเอามาเปิดเอามาเปิดเอามาดึงออกมาอยากเข้าห้องน้ำห้องท่าก็แวะปั๊มแหน่ก็สิปวดแฮงปานนั้นบ่ ลงข้างถนน โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็น ร้อยวันพันเหตุการณ์แต่ละวันพันเหตุการณ์อีหลีเด้พี่น้องมื้อนี้ก็จักว่าสิโชคหรือว่าสิเอิ้นว่าซวย ห้องท่าแหน่ก็ได้ดอกแวะปอกแวะปั๊มไปจั่งซั้นเอ้ย ให้เข้านาเป็นซอกเป็นซอยจั่งซี้แหมพี่น้อง จั่งใดยายไหม หันหน้าตรง โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว็น ร้อยวันพันเหตุการณ์แต่ละวันพันเหตุการณ์อีหลีเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็จักว่าสิโชคหรือว่าสิเอิ้นว่าซวย อันดึงออกมายายไหมเห็นยายไหมก็ตกใจเด้พี่น้อง โดยความที่ว่าเฮาก็บ่ได้เห็นมันเป็น เป็นประจำแม่นบ่ บ่ให้เขาหน้าเป็นซอกเป็นซอยจั่งซี้แหมพี่น้อง จั่งใดยายไหมหันหน้าตรงให้เขาหน้าเป็นซอกเป็นซอยจั่งซี้แหมพี่น้อง จั่งใดยายไหมหันหน้าตรงเอาหน้ามาปะทะกันจั่งซี้อย่าเอาหน้ามาปะทะเฮาจั่งซี้เจ้าก็หันหลังหลบมุมเข้าป่าไปติล่ะ เจ้าก็ต้องคิดถึงว่าเออถ้ารถมาทางนั้นมันสิเป็นจั่งใดแม่นบ่ บางคนเขาก็ขี่ช้าบางคนเขาก็ขี่เร็วบางคนก็มักช่างสังเกตขี่รถไปก็มักงวกซ้ายงวกขวาคือยายไหมนี่ คือยายไหมนี่ขี่รถน่ะงวกหาอันนั้นอารมณ์ดี คือว่าเฮาก็ก็ชิดซ้ายตลอดเฮาทำมาได้เป็นยี่สิบสามสิบโลล่ะพี่น้องก็สิข้างทางเป็นป่าละเมาะแม่นบ่คือถนนหนทางทั่วไป คือถนนหนทางทั่วไปที่นี่ก็สิมีสามแยกคือจั่งทางเลี้ยวเข้าก็ตื่นอยู่เด้ มันบ่แม่นว่าสิได้เห็นซุมื้อเห็นกลางแจ้งโจ่งแจ้งเด้พี่น้อง มันบ่มีมุมหลบหั่น ว่าจั่งใดบัดนี้สิว่าโชคหรือสิว่าจั่งใดบัดนี้ได้เห็นเป็นประจำอยู่ในบ่ได้อยู่ในการ โอ๊ยจักยายไหมก็สิว่าจั่งใดเนาะ มันก็บ่ได้คุ้นชินน่ะนะพี่น้องบ่ได้คุ้นเด้อของ